รถเก็บมาฝากจาก nano ok ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งผู้ขายและผู้ซื้อคำเตือน อย่าโอนเงินทุกกรณีก่อนท่านจะเห็นเล่มและรถตัวจริงนะจ๊ะ รถเก็บมาฝากรถอะไรไปดูกัน รถเก็บมาฝากจาก nano ok นะจ๊ะ มาวันนี้เรามาดูรถเก๋งกันบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นเจ้า Honda City นะครับ ปี ศูนย์สาม นะครับโฉมแรกนะครับ หรือเรียกกันโฉมแมงสาบนะครับ มาเรามาช่วยกันดูนะครับ สีสันโดยรวมนะครับ ถือว่าดีนะครับ อาจจะมีริ้วรอยบ้างนิดๆหน่อยๆตามอายุการใช้งานนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ ทุกอย่างว่ากันตามสภาพ รวมๆแล้วผมมองว่าดีนะครับรถคันนี้นะครับ ส่วนทรงองเอวถือว่าดีนะครับ รถคันนี้นะครับมีล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด ให้ยางดีนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีหน้าหลังเดิมนะครับ รถคันนี้มองง่ายนะครับ ห้องเครื่องดีนะครับ อุปกรณ์ในตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ ขาลงคันหน้าเดิมนะครับ เกียร์เปลี่ยนดีนะครับ รถคันนี้นะครับไม่มีกระตุกนะครับ ไม่มีรอนะครับ คอนโซลคอนโซลหน้าถือว่าสวยนะครับ ไม่แตกไม่บวมนะครับเบาะไม่ขาดนะครับ รถคันนี้แผงประตูค่อนข้างสวยเลยนะครับเบาะนี่ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ไม่มีขาดนะครับ แต่ตัวแรกนี่จะเป็นเบาะกำมะหยี่นะครับกระจกไฟฟ้านะครับ เบื้องต้นเจ้าของแจ้งราคาไว้ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ราคาไม่แรงนะครับ ถ้าใครหารถใช้งานอยู่ คันนี้ก็น่าจับตานะครับ เหมือนเดิมผมจะทิ้งเบอร์เจ้าของไว้ใต้คลิปนะครับ ก็สามารถโทรต่อรองโทรสอบถามกันเบื้องต้นก่อนได้ก่อนจะออกเดินทางนะครับ รถคันนี้อยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีตัวเมืองเลยนะครับส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ชอบคลิปแนวๆนี้นะครับ แนะนำรถแบบนี้ชี้เป้ารถแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกดติดตามกันเอาไว้นะครับ ทางเราก็จะมีรถมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับเอาไว้เท่านี้นะครับกับ nano ok นะจ๊ะ สวัสดีจ้า